สวัสดีครับ สวัสดีแฟนเพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้และก็ช่อง YouTube Channel ของฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ทุกท่านนะฮะ ก็มาอัปเดตข่าวสารวงการฟุตบอลไทยกันอีกครั้งนะครับ ซึ่งแน่นอนว่าวันนี้นะฮะศึกฟุตบอลไทยลีก คู่บิ๊กแมตช์ก็จบลงเรียบร้อยแล้วนะครับ โดยเป็นชัยชนะของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดที่เอาชนะทางแบงค็อก ยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับ โดยได้ประตูชัยในช่วงครึ่งเวลาหลังนะครับ จากทางสุภโชคสารชาตินะครับดาวเตะตัวเก่งของบุรีรัมย์ซึ่งจังหวะประตูเนี่ยต้องบอกว่าเป็นการประสานงานที่ยอดเยี่ยมของนักเตะบุรีรัมย์เลยนะฮะโดยเฉพาะสามประสานแนวรุกอย่างสุภชัยใจเด็ดนะครับสุพนัทเหมือนตาแล้วก็สุภโชคสารชาตินะครับรวมถึงนักเตะคนอื่นๆก็ฟอร์มดีกันแทบทุกคนเลยนะครับโดยเฉพาะในรายของธีราทรบุญมาทันเนี่ยที่เพิ่งย้ายมาร่วมทัพบุรีรัมย์ในช่วงเลกสองนี่ถือว่าโชว์ผลงานได้อย่าง คงเส้นคงวาและมีมาตรฐานจากประสบการณ์ที่สูงด้วยดีกรีของแชมป์เจลีกนะครับเข้ามาก็ ยกระดับทีมให้บุรีรัมย์เยอะเลยทีเดียวนะครับส่วนแบงค็อก ยูไนเต็ดก็ถือว่ามาสู้ได้ดีครับลูกทีมของโค้ชแบนทศวรรณศรีปานนะครับก็มีโอกาสที่จะ พังประตูได้เช่นเดียวกันนะครับแต่เป็นทีเด็ดทีขาดที่ของฝั่งบุรีรัมย์เจ้าบ้านเนี่ยทำได้ดีกว่าตอนนี้ทำให้บุรีรัมย์เนี่ยนำโด่งเป็นจ่าฝูงนะครับมีคะแนนนำห่างทางอันดับสองเนี่ยถึงห้าคะแนนด้วยกันนะครับก็มีถึงสามสิบแปดคะแนนนะครับก็หลังเกมครับทาง มาซาทาดะ อิชิอิครับหัวหน้าผู้ฝึกสอนชาวญี่ปุ่นเนี่ยของบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดก็ได้มีการตอบคำถามสื่อมวลชนครับกรณีกระแสข่าวทีมในเจลีกของญี่ปุ่นเนี่ยสนใจดึงตัวสุภโชคสารชาติไปร่วมทัพนะฮะซึ่ง เดี๋ยวมาดูว่าทางโค้ช อิชิอิเนี่ยจะตอบคำถามสื่อว่าอย่างไรนะครับไปดูหลังเกมภาพรวมกันก่อนเลยนะครับก็ทางมาซาดะมาซาทาดะ อิชิอินะครับ โค้ชของบุรีรัมย์เนี่ยก็บอกว่าเกมในวันนี้นะฮะทั้งสองทีมรู้ดีว่าเป็นเกมที่สำคัญและเราสามารถเอาชนะทรูแบงค็อก ยูไนเต็ดได้หนึ่งประตูต่อศูนย์ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากๆนะครับซึ่งก็ทางผมขอชื่นชมลูกทีมทุกคนนะฮะที่ลงเล่นในตลอดเก้าสิบนาทีเนี่ยที่ช่วยกันไล่บอลช่วยกันวิ่งจนเก็บสามคะแนนสำคัญมาได้นะครับจากนี้ทีมของเราจะมีเวลาพักมากขึ้นนะฮะจากนั้นจะกลับมาวิเคราะห์และเตรียมทีมให้ดีที่สุดในนัดต่อไปที่จะต้องออกไปเยือนเมืองทองยูไนเต็ดนะครับในการแข่งขันฟุตบอลเอ่อนัดต่อไปนะครับในเกมฟุตบอลไทยลีกนะครับซึ่งก็เป็นคู่บิ๊กแมตช์เลยนะครับสำหรับเมืองทองเอ่อต้อนรับการมาเยือนของบุรีรัมย์นะครับในเกมต่อไปนะฮะ ทั้งนี้ครับทางอิชิอิก็ยังได้ บอกอีกว่าขอขอบคุณแฟนบอลกูสิบสองนะครับซึ่งเขาบอกว่าผมดีใจมากที่ทุกคนเข้ามาให้กำลังใจในสนามวันนี้ค่อนข้างเยอะเพราะว่าแฟนบอลคือแรงผลักดันและแรงบันดาลใจให้กับนักฟุตบอลถึงแม้ว่าผู้เล่นทุกคนจะเหนื่อยหรือล้าแค่ไหนพอได้ยินเสียงแฟนบอลก็ทำให้นักเตะเรามีกำลังใจมีแรงฮึดมากขึ้นนะครับนี่ทางอิชิอิก็ได้ตอบคำถามหลังเกมกับสื่อมวลชนนะครับ มาดูคำตอบของทางอิชิอิที่มีต่อกระแสข่าวทีมเจลีกสนใจดึงตัวสุภโชคสารชาตินะครับซึ่งก็ทำประตูชัยในนัดนี้นะครับก็บอกว่า ไม่เคยทราบข่าวนี้มาก่อนนะครับ อาจไม่รู้มากนักว่าเรื่องเป็นอย่างไรนะครับแต่ถ้าให้พูดถึงผมมองว่าสุภโชคเป็นนักเตะที่มีคุณภาพและศักยภาพที่สูงมากๆในไทยลีกนะครับก็ แฟนบอลบุรีรัมย์ก็ยังต้องลุ้นอยู่ถึงอนาคตของสุภโชคสารชาติเพราะว่ามีกระแสข่าวมาหนาหูเหลือเกินนะครับว่ามีทีมจากเจลีกเนี่ยสนใจคว้าตัวไปร่วมทัพนะครับก็ต้องติดตามกันว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นจริงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับนี่ก็เป็นภาพรวมการแข่งขันของศึกฟุตบอลไทยลีกหลังเกมของเอ่อบุรีรัมย์ ยูไนเต็ดพบกับทาง ทูแบงค็อก ยูไนเต็ดนะครับก็ ยังไงก็ติดตามเชียร์ฟุตบอลไทยครับเพราะว่ามีเกมการแข่งขันให้แข่งขันกันอีกเยอะแยะมากมายเลยนะครับโดยเฉพาะฟุตบอลไทยลีกเนี่ยการลุ้นแชมป์ก็ยังถือว่าเปิดกว้างนะครับโดยหลายๆทีมก็ยังคงมีโอกาสที่จะคว้าแชมป์ในลีกสูงสุดได้อยู่นะครับวันนี้ผมฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้ก็ขอบคุณทุกการติดตามรับชมรับฟัง ยังไงก็ฝากช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้แล้วก็ช่อง YouTube Channel ฟุตบอลไทยสไตล์ยอดี้นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมยอดี้ประเสริฐมณีเลิศชัยนะครับไว้พบกันใหม่ในโอกาสต่อไปวันนี้สวัสดีครับ